กินร้านนี้บอก
สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้พี่ทอก็ยังอยู่ที่หัวหินนะครับ
เข้าไปก่อนทอน
ตามพี่ทอมาครับ พี่ทอจะพามาทานร้าน Yum Bar นะครับ นอกจากเขาจะมียำแซ่บๆแล้วนะครับ เขาก็ยังมีอาหารทะเลสดๆ มีปูอลาสก้าด้วยนะครับ ตามพี่ทอมาเลยครับ หาที่นั่งได้แล้วนะครับ ร้านเขาก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ อยู่ในซอยหัวหินร้อยห้านะครับ เขาก็ตกแต่งร้านน่ารักดีกระทัดรัดนะครับ ระหว่างรอทานอาหารนะครับ ก็ขอถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ คุณแม่ชอบถ่ายรูปครับ เมนูแรกนะครับมาแล้วครับ ปูนึ่งไข่นะครับ วิธีกินนะครับ เอาน้ำซีฟู้ดนี้ราดเลย แล้วก็ทานเลยนะครับ แซ่บมากนะครับ น้ำซีฟู้ดเขาแบบถึงใจมากนะครับ เมนูที่สองก็คือปูดองไข่นะครับ วิธีกินก็คือเราเอากระดองปูที่มีไข่นะคะ แล้วก็เอาข้าวลงคลุกเลย แล้วก็น้ำซีฟู้ดถ้าใครชอบรสแซ่บนะครับ อร่อยมากครับ เมนูนี้ครับ มาดูเมนูถัดไปนะครับ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้สั่งยำเลย สั่งแต่เมนูอาหารทะเลนะครับ เมนูถัดไปก็คือกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆย่างหัวมันเยิ้มนะครับ เขากำลังย่างให้สดๆเลยนะครับ แล้วก็เมนูต้มยำกุ้งนะครับ ทีนี้มาดูเมนูกุ้ง ย่างนะครับ ว่าเขาทานกันยังไงนะครับ เอาข้าวนะครับ ลงเข้าไปคลุกเลยกับหัวมันกุ้งนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบรสจัดก็ราดน้ำซีฟู้ดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ตักทานได้เลยนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ เมนูนี้ทั้งเซตมีข้าวด้วย แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับ เซตนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อร่อยมาก มันกุ้งก็เยอะมาก เยิ้มเนื้อกุ้งเขาก็สดหวานนะครับ อร่อยมากนะครับ มาลองทานนะครับ ทีนี้มาชิมต้มยำกันนะครับ แบบเข้มข้นมากนะครับ อร่อยแซ่บนะครับ แล้วก็พี่ทอก็อยากทานด้วยนะครับ ขอคุณแม่ทานนะครับ คุณแม่ห่อข้าวคลุกมันกุ้งนะครับ ใส่สาหร่ายอร่อยมากเลยครับ แล้วก็อาหารทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับ มีปูไข่นึ่ง มีต้มยำ มีกุ้งแม่น้ำย่างนะครับ แล้วก็ปูไข่ดองนะครับ ทุกเมนูอร่อยมากขอแนะนำเลยนะครับ มาทานที่ร้านนี้นะครับ Yum Bar หัวหินครับ สวัสดีครับ